สุภมงคล เฉลิมพระชนมพรรษา บรมราชินี สุทธิดาจักรีสมัย งามพระยศ สง่าคู่ภูวนัย ประชาไทย ถวายชัย ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงาน เทศบาลเมืองลพบุรี
เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เคลื่อนที่ไปหาประชาชนถึงที่ พบการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การให้ความรู้อบรมอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน การจับฉลากรับเครื่องอุปโภคบริโภคในราคาถูก เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน พร้อมการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี กำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สาม วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่สี่ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
งานนี้พลาดไม่ได้
โรงเรียนเทศบาล สอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะครู บุคลากรทางการศึกษา จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ นางสาวเหมือนฝันวงเดช รักษาราชการผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาลสอง ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการนี้ผู้แทนนักเรียน ผู้แทนคณะครู ผู้แทนคณะผู้บริหาร ร่วมถวายพานพุ่ม หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ สำหรับการจัดกิจกรรมดังกล่าว จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ รวมทั้งยังเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินธรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสถาปนา พระราชอิสริยายศ เป็นสมเด็จพระบรมราชินี ทรงพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และทรงแบ่งเบาพระราชภาระ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สร้างประโยชน์สุขแก่ประชาชนและประเทศ ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ